สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องโบราณบานเบิกครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันไม่ได้ลงคลิปวิดีโอกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาลง คลิปวิดีโอ ฝึกการดูพระจากตำราเก่าครับ วันนี้ พระที่เราจะมาศึกษา มาฝึกดูกันก็คือ พระรอดครับ ข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ก็จากนิตยสารสปิริต เล่มที่ 16 นะครับซึ่ง จะจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2005 นะครับ ก็เมื่อประมาณ20 ปีก่อนนะครับเกือบ20 ปีก่อนนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับ พระรอดเนี่ยครับ เนี่ยจากข้อมูลจากหนังสือนะครับพระรอดเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระ ยอดนิยมพระเครื่องยอดนิยมนะครับ หายากราคาสูงนะครับ พระรอดเนี่ยส่วนใหญ่พบที่วัดมหาวันนะครับกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับ เรามาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่ง นะครับว่าพระรอดเนี่ยมีข้อมูลความเป็นมายังไงนะครับ ตามตำนานเนี่ยนะครับ ตามตำนานการสร้างพระรอดนะครับก็คือ พระ ฤาษี นารอดนะครับซึ่ง ก็เป็นชื่อ ที่มาของ พระ พิมพ์นี้นะครับที่เรียกกันว่าพระรอดนะครับ หรือ อีกชื่อ อีกที่มาหนึ่งที่เขาสันนิษฐานก็คือว่าเนื่องจากว่ามีการไปบูชาใช้แล้วเนี่ย ต่างก็ได้รับประสบการณ์รอดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆเลยเรียกพระพิมพ์นี้ว่าเป็นพระรอดนะครับ หรือพระพิมพ์นี้นะครับมีขนาดเล็กนะครับ สมัยก่อนเลยเรียกว่าพระรอดนะครับต่อมาก็เพี้ยนเป็นพระรอด นะครับ การค้นพบพระรอด ที่กรุวัดมหาวัน เนี่ยนะครับ ก็สันนิษฐานก็ว่าน่าจะพบกันมาก่อนปี พุทธศักราช 2435 เสียอีกนะครับ เนื่องจากว่า เจดีย์ที่บรรจุพระรอด ในสมัยนั้นนะเป็น เจดีย์ที่ปรักหักพังลงมานะครับก่อนที่จะบูรณะกันในปี 2435 ถึง 2445 นะครับก็ มีพระรอดกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณที่เจดีย์หักพังลงมานะครับ ในระหว่างที่บูรณะนะครับ ก็จะพบพระรอด อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ บางส่วนก็บรรจุคืนเข้าไปในเจดีย์ที่บูรณะ บางส่วนก็มีผู้นำไป บูชานะครับ และภายหลังนะครับก็มีการพบพระรอดอีกก็พบที่ฐานเจดีย์ที่แตกออกมาตอนนั้นนะครับ แล้วก็พบที่บริเวณที่ มีการรื้อ ปรับปรุงบูรณะ ถนนแล้วก็กุฏินะครับ ก็พบพระรอดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ พระรอดเนี่ยมีหลายสีครับ มีหลายวรรณะนะครับ ก็มีตั้งแต่สีขาวครับ แล้วก็จะมีสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีเขียว นะครับ หรือว่าสีเขียวอมดำนะครับ สีที่แตกต่างกันของพระรอดเนี่ยน่าจะเกิดจาก ตอนที่นำพระไปเผาไฟแล้วก็ได้รับความร้อนที่แตกต่างกันครับทำให้สีของพระรอด มีความแตกต่างกัน ขนาดของพระก็มีความแตกต่างกันด้วย เนื่องจากว่าการสัมผัสโดนความร้อนที่ไม่เท่ากันนั่นแหละครับ ทำให้ลักษณะของพระ แตกต่างกันทั้งสีทั้งขนาดนะครับ โดยพุทธลักษณะของพระรอดเนี่ยนะครับ ก็เป็น พระพุทธเจ้า ประทับอยู่บน โพบัลลังก์ครับ มีลักษณะเป็นเขาเรียกว่า ปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้โพบัลลังก์ฐานประทับนั่งอยู่ เหนือโพบัลลังก์นะครับ ในตำรากล่าวว่าการอาราธนาใช้พระรอดตั้งแต่โบราณมาเนี่ยนะครับ เชื่อในเรื่องของการ ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ พระรอดเนี่ยนะครับจะมีด้วยกัน5พิมพ์ ก็คือมีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อ แล้วก็พิมพ์ตื้นนะครับ สำหรับที่ เห็นกันวันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พิมพ์ใหญ่ เขาพิจารณากันยังไงนะครับ จุดสังเกตของพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ จุดแรกคือดูที่ ใบโพนะครับ ติดคมชัดทุกใบนะครับ ใบโพเนี่ย ติดคมชัดทุกใบ พระพักหันไปทางขวานิดนึง นะ ลองสังเกตดูนะครับ ตัวพระพักเนี่ยจะบิดไปทางขวานิดนึงคือหันไปทางขวานิดนึงนะครับ ดินปีขอบข้างตรงนี้ครับ เราจะเห็นโพบัลลังก์ มานี่ใช่ไหมครับ แล้วจะมีดินปลิ้นออกมานิดหนึ่งตรงนี้ครับก็เรียกดินปีขอบข้าง จะบางแล้วก็ม้วนเข้าหาองค์พระครับ บางแล้วม้วนเข้าหาองค์พระ มีเส้นคู่ ตรงปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็บีบเข้าหาเหมือนปากนกนะครับ เส้นคู่แล้วบีบมันเข้าหากันเนี่ย ตรงนี้นะครับเหมือนปากนก แล้วก็จะมีเขาเรียกเส้นน้ำตกลงมา แล้วปลายแตกเป็น3เส้นครับ นี่นะครับ ส่วนสำหรับด้านหลังก็จะปรากฏรอยนิ้วมือทั่วองค์ก็เป็นลักษณะเหมือน ปั้นก้อนดินแล้วกดลงไปในแม่พิมพ์นะครับก็จะมีลายนิ้วมือ เนี่ยครับด้านหลัง ครับ ตัวที่ในตัวองค์พระนะครับ เราจะเห็น ว่านดอกมะขามอยู่ปลายๆนะครับ แล้วก็มีรารักดำก็คือเป็นธรรมชาติของพระกรุนะครับที่จะมีรารักดำ แล้วก็ธรรมชาติความเก่าของพระที่มีอายุมากกว่า800ปีเนี่ยก็ต้องมีแห้งเก่านะครับ มีความแห้งแกร่งของพระอายุที่มีอายุเกิน800ปีนี่นะครับ นี่คือลักษณะของ พิมพ์ใหญ่ครับ ก็ศึกษาและจดจำกันให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างของพระพิมพ์ใหญ่ ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพระสปิริตให้ดูกันด้วยนะครับในท้าย คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ